น้องน้ำซุปเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องสนามแม่เหล็กค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ฟังดูยากไหมคะ รู้เรื่องสนามแม่เหล็กไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรยังไงได้บ้าง ซอฟเองก็อยากรู้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้ำซุปมาจากอยุธยาครับ มาที่กรุงเทพเพราะว่าอยากเรียนรู้เรื่องสนามแม่เหล็กครับ เพราะว่าอยากลองทำรถบินได้ดูครับ
แล้วของที่อยู่บนโต๊ะมันจะเกี่ยวไหมนะ
ซุปว่าเกี่ยวกับของบนโต๊ะแน่เลย เพราะว่าอย่างเช่นชิ้นเนี่ยมันก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน แล้วของอื่นๆก็น่าจะเป็นพวกทำไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นครับ ของบนโต๊ะนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของพ่อโก้ แล้วพ่อโก้ทำให้ผมได้ความรู้เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กมากมายเลยครับ แล้วก็สนุกด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ไปดูกันเลยครับ
วันนี้เรามาเล่นกันเรื่องแม่เหล็กเนาะ
ครับ ครับ
อ่า <laughs> ก็อย่างแรกแม่เหล็กมันก็ถูกค้นพบมานานแล้วนะบนโลกเนี้ยแล้วที่สมัยโบราณน่ะเขามีการค้นพบหินบางชนิดไปวะไปลอยน้ำไปไปไปวางแล้วน้ำหรือแขวนเงี้ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ชี้ในทิศทางเดิมเสมอไอ้พวกเนี้ยไอ้หินพวกเนี้ยปรากฏว่าข้างในมันมีสารที่เป็นแม่เหล็กการค้นพบอันเนี้ยมันก็เลยถูกใช้มาเป็นเขาเรียกว่าเข็มทิศตั้งแต่สมัยโบราณคือจะเดินเรือหรือจะเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยเราก็เอาไอ้หินพวกเนี้ยมาดูว่ามันชี้ไปทิศทางไหนเราก็จะรู้ว่าทิศทางเดิมมันเป็นยังไงแล้วตอนหลังเราก็ค้นพบว่าไอ้ทิศทางที่ชี้ไปเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่แบบว่าชี้ไปที่ขั้วของแม่เหล็กของโลกคือโลกของเราทั้งอันเนี่ยมันมีแม่เหล็กด้วยนะเพราะว่าไอ้ตอนที่เราโลกหมุนไปหมุนหมุนเนี่ยไอ้ตรงแกนข้างในตรงกลางอ่ะมันเป็นคล้ายๆพวกโลหะร้อนๆเหลวๆอยู่พวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยไอ้ตอนนั้นไอ้พวกนั้นเนี่ยมันหมุนหมุนหมุนข้างในใต้โลกเราเนี่ยมันก็ทำการคล้ายๆสร้างเป็นวงจรไฟฟ้าที่สร้างแม่เหล็กขนาดใหญ่ขึ้นมาทั้งโลกเลยแล้วก็ไอหินพวกนั้นน่ะที่เจอเนี่ยมันก็คือเป็นหินที่มีแม่เหล็กเล็กๆติดอยู่เพราะฉะนั้นไอ้แม่เหล็กเล็กๆในหินเนี่ยมันก็เลยคล้ายๆว่าไปดูดหรือผลักกับแม่เหล็กของโลกมันก็เลยเป็นทิศทางชี้ทิศทางนั้นเสมอเป็นเข็มทิศพอเวลาผ่านมาแล้วก็มีเทคโนโลยี
ครับ
<laughs> เรารู้มากขึ้นแทนที่จะใช้หินที่เก็บตามธรรมชาติใช่ไหมบางอันเนี่ย
มากมาย เราก็ขุดกันเองเลย
ใช่เราก็ทำเองเลยแล้วก็สร้างสิ่งประดิษฐ์อันนี้ที่เรียกว่าเข็มทิศขึ้นมา
ครับ
เนาะชิ้นแม่เหล็กนี้มันก็เลยเนี่ยสังเกตมีหลายๆอันใช่ไหมแต่มันจะชี้เขาทาสีด้านหนึ่งเป็นสีแดงใช่ไหมข้างหนึ่งเป็นสีขาวถือเวลาเราเราเดินเดินไปมาเนี่ยเราถือให้มันอยู่ในแนวราบถ้าเกิดตั้งอย่างนี้มันจะหมุนยากใช่ไหมมันจะไม่ค่อยชี้แล้วงงใช่ไหม
อืม เออ ครับ
ก็ต้องตั้งให้มันอยู่ในแนวราบอย่างนี้แล้วก็เดินไปเดินมาถ้าเกิดขยับก็สังเกตว่าถ้าเกิดเราหมุนตัวไปหมุนตัวหมุนไปหมุนมามันก็พยายามชี้ทิศทางเดิมเสมอมันก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้
ไว้เดินป่า
ไว้เดินป่า <laughs> เดินเรือเดินอะไรใช่ไหม
แล้วของพวกนั้นเอาไว้ทำอะไรครับ
เป็นเป็นอุปกรณ์ที่เราจะมาเล่นกันเรื่องวันนี้
อ๋อ
นะก็มีหลายอย่างมีพวกแม่เหล็กพวกขดลวดพวกอะไร มีแบตเตอรี่มีถ่านไฟฉายอะไรเงี้ยสายไฟ
อืม ลอง
ลองเอาแม่เหล็กก่อน
ลองทดลองเลยไหมครับ
<laughs> ทดลองดูโอเคอ้าวลองดูอันนี้อันนี้แม่เหล็กเขาเรียก แม่เหล็กนี่มันแรงมากเขาเรียกนีโอดิเมียมแม่เหล็กประเภทนีโอดิเมียมคือไอชื่อมันแปลว่าประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมคือปกติแม่เหล็กที่เราเห็นเห็นทั่วๆไปสีดำๆมันจะทำจากธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญ
และและอันนี้อะครับ
สีดำๆอันนี้มันก็มีนีโอดิเมียมทั้งหลาย <laughs> และและเพื่อนๆนะ
อืม
ประประกอบกันอยู่ แล้วก็ มันมีความแรงมากกว่าทำด้วยเหล็กล้วนๆแล้วก็สังเกตมันมีชิ้นเล็กๆเล็กๆๆต่อกันอยู่มันอันตรายเหมือนกันนะอันเนี้ยคือถ้าปล่อยมันจะหนีบนิ้วเราได้เพราะมันแรงใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนตอนเอาออกจากกันเนี่ย ห้ามดึงออกเพราะดึงออกบางทีถ้าพลาดมันจะหนีบแล้วก็หนีบนิ้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าเจอแม่เหล็กแรงๆทำยังไงต้องเลื่อนออกจากกันเลื่อนเช่น
อืม
พอโก้ดึงด้านนี้เข้าหาตัวด้านนี้ออกจากตัว
ครับ
จุ๊บให้หลุดออกไปแล้วอยู่ห่างๆกันเพราะตอนมันเข้ามามันก็หนีบเข้ามาเร็วๆหนีบนิ้วเราได้อีกถ้าเกิดมาต่อกันอาจจะมาคล้ายๆใกล้ๆเอานิ้วคั่นอะไรก่อนแล้วค่อยๆใช่ไหมเพราะมันพลาดเยอะถ้าเกิดเอาไปใกล้ๆปุ๊บมันดีบเลย
แล้วมันมีวิธีอื่นๆไหมครับ
มีก็ อาจจะหาขอบโต๊ะอะไรเงี้ยนะแล้วก็ มาใช่ไหมกดด้านหนึ่งแล้วก็ดึงดันลงไปชุบ
อืม
แล้วก็ได้
ครับ
คือในที่สุดคือต้องไปคนละทางอ่ะโอเค
อืมก็คือต้อง
ดันขึ้นอันหนึ่งเข้าหาตัวอันหนึ่งไปหาเออแล้วตอนเข้ามาทำไงตอนเข้ามาใกล้ๆกันอยู่ห่างๆกันก่อนให้ให้นิ้วอะไรคั่นไว้ใช่ไหมแล้วค่อยๆแตะ
อืม อืม
เออโอเคมาทางนี้มาทางนี้เออทางนี้ก็ได้ดันได้ ทำทำขอบโต๊ะไหม ดึงลง
อืม
ดึงลงโอเคเอานิ้วคั่นไว้ก่อนเอามือคั่นไว้ก่อนแล้วค่อยๆใส่เข้าไป เออนั่นแหละ ต่อมามาดู ดูไหมว่า สิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กอะไรเนี่ยที่ซุปถามพ่อโก้มาก่อนเนี่ยมันคืออะไรความจริงเรามองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยแบบมันอะไรเนี่ยมีแม่เหล็กอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมีวัตถุที่อยู่ใกล้ๆมันจะเริ่ม
ครับ ครับ
ถูกดูดได้หรือถ้าเป็นแม่เหล็กชิ้นมันอาจจะดูดหรือผลักก็ได้สารต่างๆรอบๆเราเนี่ยมันบางทีมันก็ดูดหรือผลักกับแม่เหล็กแต่มันส่วนใหญ่มันจะอ่อนๆมันก็เลยไม่เห็นง่ายๆเอาเข็มทิศไปใกล้ๆจะสังเกตว่านี่เข็มทิศสีแดงมันชี้ที่ด้านนี้ใช่ไหมแล้วพอพ่อโก้ ค่อยๆเลื่อนเข็มทิศ ไปเลยใกล้ๆเอ่อไอ้ไอ้ทิศทางของเข็มเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยน ชี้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 
อันนี้เป็นขั้วใต้
ตีลังกา อ่าฮะ
ขั้วเหนือ
ใช่
แล้วแล้วถ้าเป็นเราจะรู้ว่าขั้วลบขั้วบวกมันจะเป็นยังไง
มันมันไม่ใช่ขั้วใต้ขั้วใต้กับขั้วเหนือมันไม่เกี่ยวกับขั้วลบขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกจะวัดพวกไฟฟ้า
อื
นะเพียงอันนี้อันนี้เพียงเพียงแต่ว่าแม่เหล็กมันมีสองขั้วแล้วเราตั้งชื่อมันว่าขั้วเหนือกับขั้วใต้แค่นั้นเองแม่เหล็กเนี่ยขั้วที่เหมือนกันมันจะผลักกัน
ม
ขั้วที่ต่างกันจะดูดกัน
ครับ
นะเพราะแสดงว่าเวลาสีแดงชี้ไปตรงนี้แสดงว่าขั้วของสีแดงกับขั้วนี้มันคนละอันกันใช่ไหม
อืม
แล้วก็ พอมาตรงนี้ปุ๊บ
อืม
โอเคใช่ไหมอันนี้มันดูดอันนี้ก็ขั้วนี้กับสีขาวก็ต่างกันตรงกันข้ามในที่สุดเราก็จะเลือกเลือกอันนึงเรียกอันนึงว่าอันนี้เป็นขั้ว ใต้เหรอขั้วใต้นี่ขั้วเหนือ
และและเป็นถ้าสีขาวก็ขั้วใต้เหมือนกันเหรือครับหรือว่าเป็นขั้วเหนือเพราะว่ามันแตกต่างกัน
อ่าฮะ อันนี้มันสับสนเหมือนกันเพราะว่า มันขึ้นกับว่าเราตั้งชื่อยังไงสมมุติว่า เราตั้งชื่อว่าขั้วแม่เหล็ก ขั้วขั้วขั้วแม่เหล็กโลกที่ทิศเหนือ ทิศเหนือของแม่เหล็กโลกเป็น เป็นขั้วเหนือ ไอ้สีแดงนี่ก็ต้องเป็นขั้วใต้มันถึงดูดกันใช่ไหม คือตัวแม่เหล็กในชิ้นเนี้ยมันต้องตรงข้ามกัน นะพอเราเอา เข็มทิศหลายๆอันมาอยู่ใกล้ๆเราจะค่อยๆเห็น ว่าทิศทางของแม่เหล็กมันเป็นยังไง
มันจะเรียงกันเลย
ใช่มันจะค่อยๆเรียงกันมันมันจะ
เห็นอาจารย์จะสอนอะไรเขานะคะ ตอนแรกก่อนเรื่องสนามแม่เหล็กอะค่ะ ตอนที่ยังเตรียมตัวการถ่ายทำอยู่ค่ะ
เอ่อก็คือเอ่อคิดว่ามันน่าสนุกดีนะครับแล้วก็เราเพิ่งเจอกันใช่ไหมเด็กๆก็เลยมาเล่นกันแล้วก็แบบจะได้ไม่เกร็งแล้วก็มี รีแลกซ์เพื่อ เข้าสู่กิจกรรมแล้วง่ายไม่ไม่ไม่คิดไม่กลัวไม่ไม่เกร็งไม่อะไรมากแล้วจริงๆมันมันมันสนุกเนาะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เด็กๆเข้าใจได้อยู่แล้วนะเรื่องไอน้ำเรื่องการควบกันตัวอะไรอย่างเงี้ยเมฆเกิดยังไงคือจริงๆเนี่ย มีคนก็พยายามเอาเข็มทิศมาแล้วก็พยายามวาดนะว่าเส้น
อืม
ทิศทางของทิศทางของสนามแม่เหล็กเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ก็มีวิธีที่จะเห็นได้ชัดขึ้น เราใช้ ผงตะไบเหล็ก ผงตะไบเหล็กก็มันเป็นผงเหล็กเล็กๆเล็กๆมากๆเลย มีข้อ เราควรระวังอันหนึ่งคือมันเป็นผงเนี่ยถ้าเกิดเราไปจับๆแล้วไปใส่ตาเราจะจะมันจะไม่ดี <laughs> เดี๋ยวมันจะเข้าระคายเคืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเล่นกับผงตะไบเหล็กเนี่ยเล่นเสร็จเราก็ไปล้างมือดีๆนะอย่าเอามือไปใกล้ตาใกล้อะไร
หรือไม่ก็ใส่ถุงมืออะไรอย่างเงี้ย
ใส่ถุงมือทีนี้เราก็เดี๋ยวเอาแม่เหล็กถือไว้ก่อน เราจะเอา ผงตะไบเหล็กมา มาโรยนะ
ในกระดาษเหรอ
โรยบนกระดาษ
แล้วก็เอาแม่เหล็กไว้ข้างล่าง
เรื่องข้างล่างดูสิ
เฮ้ย
ใช่ไหม ลอง ลองเอาแม่เหล็ก โอเคโอเค อันนี้ถ้ามันดูดมันก็จะวิ่งนี่หนูเอาเอาเอาขั้วมันติดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดลอง ลองใส่อย่างนี้เห็นไหมลอง แตะขึ้นไปอย่างนี้ ดูสิ แตะโอเคแตะก่อนนะอยู่กันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองกระจายมันดูดิ แตะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางวางนี้ก่อนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลองเอากระจายนี่กระจายดูสิมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เรานิ้วไปแตะแล้วใช่ไหมเราอย่าเอาเข้าใกล้ตานะจ๊ะ เอ๊ะตรงไหนขั้วมันเนี่ยพอเห็นยัง
โอ้วาดภาพได้
ลองแตะ เห็นไหมมันเป็นแบบ วงโค้งๆเห็นป่ะมันวิ่งจาก
อืม
อย่างนี้เหมือนกัน แล้วไกลๆนี่ก็มีนะเนี่ย
แล้วการทำไอ้ผงตะไบแบบเนี้ยครับมันเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กยังไง
อ๋อคือเราโรยผงตะไบไปเพื่อให้ดูว่าแม่เหล็กมันดูดอะไรอยู่แถวๆไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูปะกวาดกวาดมันไปที่ต่างๆหนูจะเห็นว่ามันเรียงตัวเป็นแนวยังไงแนวยังไง
ครับ
เราก็สามารถจะ วาดรูปได้ว่าแนวของแรงแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นเส้นยังไงได้คือในที่สุดมันก็จะแบบออกจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งวนกันไปเรื่อยๆเป็นวงโค้งๆกลมๆอย่างนี้ทีนี้เราต้องเก็บใช่ไหมถ้าเกิด
ครับ
เราเอาแม่เหล็กไปดูดตรงๆมันก็ติดแม่เหล็กแล้วดึงออกไม่ได้เลยเราก็ต้องแบบมี คล้ายๆถุงมาช่วยหน่อยอาจจะกลับไส้ถุงเลยนะ
อืม
<laughs> กลับไส้เอาไส้เหล็กไปใส่อย่างนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูดดูดดูดให้มันติดอยู่ข้างนอกแล้วเราก็กลับถุงแล้วดึงแม่เหล็กออก
อืม ครับ
ดูดให้หมดดูด
จิบ จิบ
ดูดเอาขั้วเอาขั้วขั้วก็ได้มันแรงที่สุดเอาขั้วไปดูด
จิบ
นะลองดูจับจับจับเนี่ยห้อยตรงส่วนขั้วแล้วไปดูดที่ต่างๆให้หมดเลย
ครับ
ดูสวยดีนะเนี่ยเป็นเป็นแหลมๆออกมาเต็มไปหมดเลย
อืม
ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค
อ่า
แล้วก็ปล่อยค่อยๆก็ได้เก็บเรียบร้อย
เออ
<laughs> เย้ไปล้างมือกัน <laughs> ถ้าเกิดเราเอาแม่เหล็ก กับขดลวดนี่ขดลวดนี่ขดลวดทองแดงนะพันนี่ประมาณพันรอบมา
หืม
<laughs> เยอะมากอันนี้นะ
หืม
มาอยู่ใกล้ๆกัน คือถ้าเกิดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดมีการเคลื่อนที่ผ่านกันชุบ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  นะ
อืม
ถ้าเกิดมีการเคลื่อนที่ผ่านกันปุ๊บมันจะทำให้มีไฟฟ้าถูกผลิตในขดลวดแต่ว่าอันนี้เป็นขนาดเล็กมาก ใช่ไหมอันนี้มีขดลวดแล้วเราต่อกับไฟอันนี้ไฟเขาเรียกว่าไฟ
อืม
แอล อี ดี
ครับ
นะ มาบอกว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ย มันจะสว่างเมื่อไฟฟ้าเข้าที่ขั้วบวกแล้วก็
อืม
ออกที่ขั้วลบ
ครับ
ถ้าเกิดมันกลับกันจะไม่ได้ถ้าสังเกตถ้าเกิดหนูสังเกตลองขยับใส่เข้าออกดูสิดูว่าทางไหนจะออกมาเดี๋ยวลอง
ต้องเร็วๆด้วยเปล่า
ต้องเร็วด้วยเพราะว่าอันนี้เห็นไหมไม่เห็นลองลองขยับเปลี่ยนขั้วดูสิ
โอ้ อ่า
อ่าโอเคเห็นไหม
แล้วมันมีอันใหญ่กว่านี้ไหมครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ใหญ่ที่สุดที่เราทำด้วยมือได้ <laughs> แบบหนึ่ง
<laughs>
นี่ก็คือการผลิตไฟฟ้าโดยเอาแม่เหล็กกับขดลวดมาอยู่ใกล้ๆกัน
ไอ้ที่เรามีไฟฟ้าทุกวันเนี้ยครับเรามาจากแบบเครื่องนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ใช่เป็นหลักการเดียวกันใช่คือ
อืม
หลักการที่ว่าแม่เหล็กกับขดลวดอยู่ใกล้ๆกันแล้วเคลื่อนที่ผ่านกันเร็วๆมันจะสร้าง ไฟฟ้าในขดลวดแล้วเราก็สามารถเอาไฟฟ้าออกมาใช้ได้
อันนี้จะให้ดูอะไรครับ
อ๋อเมื่อกี้เราเล่นมอเตอร์
ครับ
ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ดูมอเตอร์ปัจจุบัน
ครับ ครับ
มอเตอร์ปัจจุบันหน้าตาประมาณเนี้ยมันจะเป็นไอ้กลมๆแล้วก็มีแกนออกมาแล้วมันหมุนไอเนี้ยอันนี้พ่อโก้แกะด้านหลังไปแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวดันออกมาดูข้างในจะมีแกนอย่างนี้ออกมา มี ชิ้นส่วนอย่างนี้อันนี้ไม่มีอะไรแล้วเป็นเปลือกใช่ไหม
เป็นแค่เปลือกนอก
เป็นเปลือกนอกไอ้นี่เป็นสองชิ้นดำๆนี่คืออะไร
อ๋อ
นี่เป็นแม่เหล็ก
เอออ๋ออ่ะครับ
แม่เหล็กใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้มีขดลวดเต็มไปหมดเลย
คนลวดแล้วตรงแล้วเนี่ยครับ
ไอ้นั่นมันเป็นแค่แกนที่แบบว่าให้ขดลวดพันอยู่แล้วก็ถ่วงน้ำหนักด้านนอกด้วยมันจะได้หมุนได้ ไม่แกว่ง นะ
อืม
แล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง นี่ลองเอามาเสียบอยู่ใกล้ๆได้ไหมนี่นี่ มันจะคล้ายๆอย่างนี้แต่ไม่สัมผัสกันเนาะ แล้วมันจะมีวิธีป้อนไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดนี้จะมีแบบขั้วเล็กๆสองขั้วมาบีบแล้วก็ปล่อยไฟฟ้าเข้าไป
อืม
พออย่างนี้พอมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บมันเลยหมุนแรงหมุนแรงมาก เนี่ยลองดู ดูมอเตอร์อันนี้ก็ได้ เราสามารถเอา นี่ใช่ไหมแล้วก็ ต่อขั้วนี้ ลวดใส่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกระวังกลิ้ง ขั้ว ตึ๊บนี้ นี่นี่ติด โอเคปึ๊บปึ๊บโอเคแต่ดูได้
ก่อไฟ
นี่แหละก็
อุ๊
เราก็ทำเอ่ออะไรอ่ะ
ทำเป็นรูปร่าง
เออนี่ก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยโอ่ง
แม่เหล็กหมุน นี่จะทำนั่นใช่ไหมเอออะไรประติมากรรมเหรอ
เออ <laughs> ร่วง
หลุด <laughs> โอเค ข้างในมอเตอร์มันมีขดลวดกับแม่เหล็กใช่ไหม
ครับ
แล้วที่เราเล่นไปตอนเมื่อก่อนเนี่ย ขดลวดแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆกันแล้วขยับผ่านกันเกิดอะไรขึ้น มันจะ
มันจะ
สร้างอะไร
สร้างความร้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่เรา อะไรล่ะเอาขดลวดกับแม่เหล็กมาขยับใกล้ๆกัน
อ๋อมันจะทำให้ดึงดูดกับอะไรมัน
ไม่เชิงไม่เชิงจริงๆคือไอ้ที่เราเด่นดึงดูดกันคือเอาไฟฟ้าวิ่งใส่ขดลวดดูดด้วยแต่ว่าถ้าเกิดขดลวดแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆกันไอ้ที่แบบกลมๆแล้วจิ้มๆมันสร้างไฟฟ้าขึ้นมาใช่ไหมสร้างไฟฟ้าขึ้นมาอันนี้เราก็ได้เหมือนกัน
ครับ
นี่เอาหลอดไฟมาอีกแล้ว
สีแดง
ใช่หลอดไฟแดงอันนี้ไปต่อกับขั้วของมอเตอร์ สอดเข้าไปก่อนนะ
สอดยาก
บังเอิญมันมีรูก็เลยพอได้น่าจะพอได้นะอันนี้
ครับ
แล้วลองหมุนดูสิลองหมุนลองบิดบิดเร็วๆชุบ บิดทางนี้ได้ใช่ไหมบิดชุบชุบลองบิดถ้า
แต่ค้างไม่ได้
เออสวนทางไม่หมุนไม่ไม่ไม่สวนทางไม่ไม่มีไฟเนาะ แต่ว่าทางนี้ได้เพราะว่าไอ้หลอดไฟ แอล อี ดี อ่ะมันไฟมันต้องเข้าให้ถูกทาง เนาะวันนี้เป็นไงบ้างได้มาเล่นกันนี้สนุกไหม
ก็ มีความสนุก
สนุกโอเค
ได้ความรู้
โอเคครับโอเค
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับยินดีครับนะเดี๋ยวเอาของเล่นไปเล่นต่อที่บ้านด้วยเอานี่มอเตอร์
ครับ
เอาแม่เหล็กเป็นเป็นแท่งเลยไปนี่ไป
โอ้โอ้ครับ
นี่แล้วเดี๋ยวมีอย่างอื่นเดี๋ยวพ่อโก้ให้ทีหลังนะ
ครับ
อ่าแล้วน้ำน้ำซุปคิดว่าทำไมเราจะต้องมาทำการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยทำการทดลองแล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ก็จะได้ความรู้ความค้นพบว่าเนี่ยมันจะสามารถทำอย่างนี้ได้อะไรประมาณนั้น
อืม
ก็ แม่เหล็กอะไรประมาณถ้าถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่มีพวกไฟอะไรใช้ประมาณนี้หรอก
อืมโอเคใช่ใช่ก็เรารู้ว่าคือเราจะรู้ว่าธรรมชาติทำงานยังไงแล้วก็
ครับ
แล้วก็ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ได้ดีมากก็หวังว่าหนูไป
ครับ
เล่นต่อเนาะแล้วก็ ถ้าโชคดีก็ประดิษฐ์เจออะไรบางอย่างได้ดี <laughs> นะโอเคโชค
วันนี้ได้อะไรบ้าง
ได้ ทั้งความรู้ ขนม ของเล่น เยอะเลยครับ แล้วก็สนุกด้วย เรื่องที่พ่อโก้สอนวันนี้ไม่เคยรู้เลยครับ เราสามารถเอาความรู้จากตรงนี้ ไปเสริมไปยอดต่อไปเรื่อยๆได้ คือซุปอยากอยากได้รถแบบบินได้เลย ซุปก็เลยอยากสนใจเรื่องแม่เหล็ก เหมือนแบบขั้วเดียวกันมันจะผลักกัน คือว่าซุปจินตนาการประมาณอะ รถที่แบบบินได้คือรถที่แบบมีแม่เหล็ก ตรงล้อกับ ตรงพื้นเป็นขั้วเดียวกัน แล้วก็ผลักกันให้มันลอยขึ้นได้อะไรประมาณ ครับ
แล้วความรู้วันนี้มันช่วยเรื่องนี้ยังไงคะ
ช่วยได้เยอะเลย จากตอนแรกมายังยังไม่ได้มาที่นี่คือ ไม่รู้เลยเลย <laughs> ก็ต่อพอพอมาปุ๊บก็ได้รู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วอยากจะขออะไรพ่อโก้ไหมคะ
ก็อยากครับ
ขออะไรคะ
โอเคโอเค
<laughs> แต่
โอเค อ้าวชุดเอาไปเล่นออกที่บ้าน
ครับ
ขวด เดี๋ยวต้องไปใส่น้ำหรือแอลกอฮอล์เนาะ
ครับ ครับ
ใส่น้ำก็ได้ที่ปั๊มลม
ครับ
กาวดินน้ำมัน
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับโอเค
ได้ของเล่นเต็มเลย
แล้วจะเอากลับไปทำไหมคะ
เอากลับไปทำแล้วอยากอยากทำตอนนี้เลย